ทรราชกรีกโบราณเรียกทเรนหรือทุชนาธิปไตยในความหมายสมัยใหม่หมายถึงผู้ปกครองเบ็ดเสร็จ ซึ่งไม่ถูกจำกัดตามกฎหมาย หรือผู้ที่ยึดอำนาจอธิปไตยของผู้ปกครองโดยชอบธรรมทรราชมักได้รับบรรยายว่าเป็นผู้โหดร้ายที่รักษาฐานะของตน ด้วยการใช้วิธีกดขี่ความหมายดั้งเดิม ในสมัยกรีกโบราณหมายถึงงอผู้ปกครองเบ็ดเสร็จที่เถลิงอำนาจโดย ไม่มีสิทธิตามรัฐธรรมนูญสำหรับปราชญ์เพลโตและอริสโตเติลนั้น ได้ให้ความหมายทรราชไว้ว่าการปกครองของคนคนเดียวในรูปแบบของราชาธิปไตยที่ขาดคุณธรรม จริยธรรมใช้อำนาจในทางที่ผิด หรือฉ้อฉลในอำนาจมีเป้าหมายมุ่งประโยชน์ส่วนตัวและพวกพ้อง และเลยการให้ความใส่ใจต่อความทุกข์ยากเดือดร้อน และประโยชน์สุขของสังคม โดยรวมของผู้ใต้การปกครองมันคือตัวร้ายชื่อมยราบ หรือมยราบเป็นตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์พญยักษ์เจ้าแห่งเมืองบาดาลกายสีม่วงอ่อนมงกุฎยอดกระหนกปากขบในตาจระเข้มีเวทมนต์สะกดทับและเครื่องสัพยาเป่ากล้องล่องหนเป็นอาวุธ ในต้นฉบับภาษาสันสกฤตชื่อว่าอหิรพนะมยราบเป็นยักษ์ย้ายที่มีนิสัยดุร้ายเป็นอย่างมาก ประวัติของมยราบเป็นโอรสท้าวมหายมยักษ์ กษัตริย์เมืองบาดาลองที่สองและนางจันทรประภาสีมีพี่สาวหนึ่งคนคือนางพิรากวนภัยหลังเมื่อท้าวมหายมยักษ์สิ้นพระชนม์มยราบได้ครองเมืองบาดาลสืบแทนเป็นกษัตริย์แห่งเมืองบาดาลองค์ที่สามก่อนตายมหายมยักษ์ก็ได้สั่งเสียว่าอย่าไปยุ่งกับทศกัณฐ์ผู้มีศักดิ์เป็นลุง เพราะจะเป็นภัยต่อเมืองบาดาล ต่อมา มยราบได้ไปเรียนวิชากับพระฤาษีสุเมธที่เชิงป่าหิมพานต์จนมีวิชาเก่งกล้ารวมทั้งยังถอดหัวใจได้จึงถอดดวงใจไว้ในแมลงภู่ แล้วนำไปซ่อนไว้ที่ยอดเขาตรีกูฏมยราบ ได้พบมัจฉานุลูกของนางสุพรรณมัจฉากับหนุมานที่คลอดทิ้งไว้บนหาดทราย จึงเก็บมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมเมื่อทศกัณฐ์ได้มาเชิญให้มยราบไปช่วยรบแม้นางจันตรประภาสี พระมารดาจะห้ามปรามไว้มยราบก็ไม่เชื่อฟังและได้ไปสะกดทับและลักพาพระรามไปซ่อนไว้ที่เมืองบาดาลโดยใส่กรงเหล็กขังไว้ที่ดงตาลเพื่อ รอต้มให้ตายพร้อมกับไววิกหลานชายบุตรของนางพิรากวนที่มยราบกล่าวหาว่าเป็นกบฏ หนุมานจึงตามไปช่วยและได้พบกับมัจฉานุ ทั้งสองเกิดต่อสู้กันโดย ไม่รู้ว่าเป็นพ่อลูก แต่ก็ทำอะไรกันไม่ได้จึงสอบถามความเป็นมาซึ่งกันและกัน ครั้นสอบถามและพิสูจน์กันด้วยลักษณะและการหาเป็นดาวเป็นเดือนของหนุมานซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของโรงเรียนทหารราบศูนย์การทหารราบจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จนถึงปัจจุบันมัจฉานุจึงยอมเชื่อหนุมานจะให้มัจฉานุบอกที่ซ่อนพระราม แต่มัจฉานุยังกตัญญูต่อมยราช ก็ไม่ยอมบอกตามตรงแต่บอกไปว่ามาทางใด ก็ให้ไปทางนั้นหนุมานจึงมุดลงไปในสายบัวเหมือนกับที่ลงมาครั้งแรกและที่สุดหนุมานก็ฆ่ามยราชตาย ไววิก บุตรของนางพิรากวนจึง ได้เป็นกษัตริย์แห่ง กรุงบาดาลองค์ที่สี่ ถ้าคุณชอบช่วยกดแชร์กดไลค์กดหัวใจกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับขอบคุณครับ